เนี่ยลงแล้วมันก็จะแบบผ่องๆนะคะส่วนคนที่ผิวขาวกว่าเรานะ ประมาณ light to medium อ่ะมาแล้วยังเธอ อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะRare Beauty ของเรานะ มีแป้งนะเป็นเขาบอกว่าเป็นแป้งTrue to Myself Tinted Pressed นะคะ Finishing Powder ก็คือเป็นไว้เซตรองพื้นนั่นแหละนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะ ไม่ลงรองพื้น เราจะลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ให้ดูไปเลยว่าเดี๋ยวข้างหนึ่งลงคอนซีลเลอร์อีกข้างหนึ่งไม่ลงคอนซีลเลอร์นะ เป็นแป้งเปล่าๆ จะให้ feel ไหน ขอพูดก่อนเลยว่า จะบอกว่า คนผิวขาวอาจจะมีเคืองนิดหนึ่ง ส่วนตัวเราว่า ผิว medium สีผิว medium นะคะ light to medium ยังพอแบบใช้ได้นะ ถ้าเป็น light เลยเนี่ย เราว่า น่าจะใช้ยากเพราะว่าสีมันจะเข้มเข้มกว่าความเป็นจริงนิดนึง อ่ะโอเคนะวันนี้สีที่เราได้นะคะสามสี เดี๋ยวให้เปรียบเทียบกับในนี้ดูก่อน สามสีนะคะสามสี นะคะ อันนี้ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือ Porcelain Porcelain ค่ะอันนี้คือ Ivory ค่ะส่วนอันนี้คือขอข้ามมาไกลหน่อยนะคะ เป็น สี Sand นะคะ สี Sand อันนี้สี Sand นะคะ คือเอาสี Sand มาเป็นแบบคล้ายๆ bronzing bronzer นะคะ bronzer เป็น contour อะไรอย่างนี้นะ สีนี้นะเราลงแล้วก็คือ มันเกือบพอดีผิวเราเลยอะสีที่ขาวสุดของเขานะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลย เปรียบเทียบให้ดู นะคะอ่ะเริ่มตั้งแต่สี Porcelain ก่อนนะคะ Porcelain เดี๋ยว test ที่มือให้ดูก่อนอ่ะ Porcelain นะคะ ประมาณนี้ สีประมาณนี้ คือแต่เราชอบตรงที่ ของเขาเนี่ยมันจะแบบนุ่มนะคะ ไม่ matte จนเกินไปเนาะ finish เป็น natural นะคะ อันนี้คือ Porcelain นะคะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวลง Ivory ให้ดู Ivory อีกรอบหนึ่งนะคะ สีแบบ มีความ warm เนี่ย เห็นไหมใกล้เคียงสีผิวเราเลยอ่ะ อันนี้คือปาดครั้งที่3แล้วนะ ปาดครั้งที่3นี่คือสี Ivory Ivory เนี่ย คือแบบเกือบจะพอดีผิวเราคือเข้มไปนิดเดียวนะคะเข้มไปนิดเดียว ต่อไปเป็นสี Sand เลย คือจะบอกว่า มันไม่ขาวอะ อันนี้สี Sand นะคะ สี Sand สี Sand เลยนะ เข้มไปเลยนะคะ Ivory แล้วก็ Porcelain นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลงคอนซีลเลอร์นะคะของ Rare Beauty สี 290N นะคะ นี้ 290N นะคะเดี๋ยวลงข้างเดียวก่อน ข้างนี้ เบาๆ 290N นะคะ โอเค ฝั่งนี้นะคะเขาขอลง Ivory เนาะ นะคะ Ivory นะคะวันนี้พับของ Rare Beauty ที่ออกมาใหม่นะคะจะบอกว่าตอนแรก1กล่องเนี่ยเราคิดว่าน่าจะแบบ มีอันเดียวแต่เขาให้มา2อันแบบนี้นะข้างในก็จะบรรจุ2อันแบบนี้ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะไว้ถุงเนี้ยก็แถมไว้นะคะน่าจะไว้พกพาอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นสำรองเนาะ โอเคนะคะ ขอแกะอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะคะ Rare Beauty นะคะสวยเลยเป็นกำมะยงกำมะหยี่ อุ้ยนุ่มมาก นุ่มมาก อุ้ยพอดีเลย2นิ้ว นะ2นิ้ว โอเค วันนี้นะคะใช้ Ivory คือแบบสัมผัสเขาเนี่ยเป็นแบบ นุ่มมาก เราส่วนตัวนะเราว่าเขาน่าจะเป็นแบบ ให้อารมณ์แบบ มีความเป็นแบบเนื้อเนี่ยมีรองพื้นนิดนึงอ่ะ มันไม่ glow นะคะมันไม่ glow ให้ลักษณะเป็น finish เป็น natural นะคะ natural ลงข้างที่ลงคอนซีลเลอร์นิดนึงวันนี้ไม่ลงแก้มนิดนึงนะไม่ลงแก้มก่อนเนาะเดี๋ยวจะ test แป้ง แต่วันนี้คือเราอะ test ไปแล้วนะคะ2วันเรารู้สึกว่าชอบมากคือหน้าเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเนียนอะ มันเนียนเป็นธรรมชาติให้อารมณ์แบบ คนผิวเนียนอะ แต่ว่าไม่ได้ glow มากนะคะ finish เป็น natural ไม่ glow มาก เนี่ยลง ivory ivory คือแบบ พอดีผิวเราเลยเนาะ ให้ feel แบบแป้งพับที่แบบ ไม่ได้ผสมรองพื้นเยอะประมาณนั้นนะคะแบบแป้งพับที่ไม่ได้ผสมรองพื้นแล้วก็ไม่ได้ matte มากนะคะถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้นะคะอันนี้จะมีความบางกว่านะคะเปรียบเทียบก่อน นะคะถ้าเปรียบเทียบกับ Huda นะ Huda ก็จะแบบ มีความบางกว่า นิดนึง นะคะ Huda ก็จะแบบมีความบางกว่านะคะ Rare Beauty ก็จะมีความแบบ หนาขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่บางเบาเหมือนกัน Huda เนี่ยจะ matte กว่านะคะ matte กว่า นะคะ เนี่ย ส่วนตัวนะเราว่า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบผิวดีอยู่แล้วนะ ลงแค่คอนซีลเลอร์แล้วก็จบ พับจบ นะคะ หรือใครที่ลงรองพื้นแล้วนะคะ จะเซตด้วยแปรงก็ได้นะ มันก็จะได้ไม่หนามากอะไรเงี้ยก็จะให้แบบ ธรรมชาติ โอเคนะคะโอเคกับ feel นี้บางๆเบาๆนะคะ บางๆเบาๆให้ feel แบบธรรมชาติข้างนี้นะคะลงแป้งแล้ว ข้างนี้ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ ดูว่าเป็นยังไง ให้เปรียบเทียบกันไปเลยจะ ข้างนี้นะคะยังไม่ได้ลง สีวันนี้คือ Ivory นะคะ Ivory สีแบบ พอดีผิวเราเป๊ะเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเทียบกันที่แก้มดีกว่า ขอสี Porcelain ก่อน ลงข้างที่ไม่ได้ลงแป้งเนาะ Porcelain อันนี้ อันนี้ เราสีผิวมีเดียมนะคะ ค่อนไปทางแทนนิดนึงเนาะ อันนี้คือ Ivory นะคะ เห็นไหม Ivory คือแบบ เกือบจะเป็นสีเดียวกับผิวเราเลยอะ นะคะ Ivory ต่อไปข้ามไปเลยนะคะ สี sand จริงๆแล้วมันจะมีสีอยู่สีหนึ่งที่ไม่เข้าเมืองไทยก็คือ ต่ำกว่า Ivory ก็คือ Natural นะคะ Light Medium with Cool Undertone แล้วก็ Light Beige นะคะ ที่รองลงมาแต่เข้านะคะตัวนี้ Light Medium with Natural Peach Undertone น่าจะเข้มไปอีก นะคะ สี Buff สี Buff ก็ไม่เข้านะคะ สี Buff คือ Light Medium with Warm Undertone ทำไมไม่เข้า เนาะแล้วก็สีที่ข้ามจากสีLight Beige มาก็เป็นสี sand เลยนะคะ Medium with Natural Undertone ก็คือสีนี้ Medium with Natural Undertone คือสี sand เดี๋ยวลงที่หน้าให้ดู อ่ะ ดูดิ สี sand นะ เพราะฉะนั้น Ivory ก็คือแบบ เนาะน่าจะดีสุดสำหรับคน medium นะคะ ส่วนคนผิวขาวกว่าเรา นิดนึง light อ่ะ ก็ข้ามไป Porcelain เลยนะคะ ข้ามไปเลยนะคะ ขึ้นไปนู่นเลยนะ นะ โอเคนะคะ หวังว่าทุกคน ได้ไอเดียเนาะในการเลือกสีนะคะ ตอนแรกก็แบบ โอ้ยังไงเนี่ย มันสีเข้มกว่าแบบที่เราคิดไว้อะ โอ้ดูดิ ขนาดเอาแปรงปัดแล้วอะ นางติดอยู่เด้อ ไม่ออก เอาแปรงปัดเกลี่ย ไม่ออก โอ้ไม่เป็นไรช่างมัน Ivory ข้างนี้ ข้างนี้นะคะ ข้างที่ยังไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ มันจะให้ความบางประมาณไหน บางมาก บางมากนะ เพราะฉะนั้น ใครชอบแบบ แป้งพับ ปกติใช้แป้งพับอยู่แล้วเนี่ยบางมาก นะคะ อ่ะดู นะคะเป็นแป้ง setting ที่แบบบางและเบานะคะแล้วก็ให้ look natural นะคะไม่ glow ไม่ matte จนเกินไปอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่ะข้างนี้นะคะลงคอนซีลเลอร์ไปด้วย ข้างนี้ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะให้ feel บางๆประมาณนี้เลยนะคะแต่ส่วนตัวนะส่วนตัวเราชอบ เดี๋ยวลง contour ดูนะคะ วันนี้ลง contour ด้วยสี sand เนาะ เดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะคะ ก็จะได้ feel นี้ มันไม่เชิง contour นะมันเป็น bronzer เพราะว่ามันติดแบบ ส้มๆนิดนึงส้มๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปเป็น bronzer ได้ อ่ะประมาณนี้เนี่ยส้มๆสี sand ก็จะสีส้มๆลงไปเลย อ่ะโอเค อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะลง contour แล้ว ให้อารมณ์แบบ อ่ะลองดูนะคะให้ดูวันนี้ให้ดูความบางของนางนะคะแล้วก็ดู finish นะคะ โอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะขออนุญาตนะคะลบทั้งหมดนี้นะแล้วเดี๋ยวไปลงใหม่ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาค่ะ ของ Rare Beauty นะคะ ลงทั้งสองด้านไปเลย แทนรองพื้นเนาะวันนี้ขอลงแทนรองพื้นนะ พอเอาคอนซีลเลอร์มาลงทางหน้าก็ดูดีนิดนึงเนาะ นะคะ <laughs> มีแต่คอนซีลเลอร์นะคะเพราะว่า เป็นส่วนใหญ่เป็นคนชอบแบบ พกพา ชอบอะไรที่มันแบบว่ารวดเร็ว ลงคอนซีลเลอร์เสร็จลงแป้งจบเลย อะไรที่มันง่ายๆอ่ะ อะไรที่แบบ สะดวกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ พกอันนั้นได้ วันนี้ลงเฉพาะคอนซีลเลอร์ของ Rare Beauty นะคะ ประมาณนี้ C290N นะ 290N ก็ลงไปแบบนี้แล้วก็เอาที่เหลือเกลี่ยไปทั่วหน้าอย่างเงี้ย Rare Beauty สี Happy สี Happy ลงนิดเดียวนะของนางแบบ นิดเดียวจริงๆเนี่ย นิดเดียว นิดเดียวก็แบบ ฉ่ำแล้วอะ นิดเดียวก็แบบ โอเคสอง สว่างสว่าง ขอ เพิ่ม สีจอยนะคะ สีจอยนิดนึง ดอทหนึ่ง ให้ดูแบบ มีความไบรท์ขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็จะได้ฟิลนี้นะคะวันนี้ขอแบบเบาๆเพราะว่า ไม่ได้ออกไปไหน วันนี้แค่แบบ ออกไปทานข้าว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะเซตด้วยแป้ง ขอนะคะขอเซตด้วยสี Porcelain นะคะ Porcelain จริงๆแล้วก็เราก็เซตด้วย แปรงก็ได้เนาะแต่วันนี้ขอเซตด้วยพับนะคะเพราะว่ามันไม่ได้หนามาก นางไม่ได้หนามาก เดี๋ยวลงให้ดูข้างนึงก่อน Porcelain ก็ไม่ได้ขาวมากนะพอลงหน้าแล้วอะ ดูนี้ Rare Beauty นี่ blush ของเขาดีนะเพราะอะไรรู้ไหม พอเราลงแป้งอย่างเงี้ย คือสี blush เขายังอยู่ สี blush เขายังอยู่แล้วเนี่ย สี blush เขาชัด เห็นไหม Porcelain พอลงหน้าแล้วมันดูผ่อง ดูผ่องนะ มันไม่ดูแบบ ดูไม่มันไม่ดูเป็นแทนๆอะนึกออกไหม คือสาวไทยอะก็จะชอบผ่อง แต่ว่า ยังไงอะ เนี่ย ขนาดเราลง Porcelain นะ สีก็จะแบบ Porcelain นะ มันทำให้หน้าเราผ่องอ่ะมันไม่ทำให้หน้าเราแบบ ออกแทนออกบรอนออกแบบโดนแดดอะไรอย่างเงี้ย ดูนะคะให้ทุกคนตัดสินใจดู โอเค ค่ะ โอเคเดี๋ยวขอลงข้างนี้เลย แต่เขาก็นิ่มมากเขาก็แบบโอ้ฉ่ำมาก คือหน้าเนียนมาก แต่ตรงไม่แปลงเนาะ เป็นเบาๆ อันนี้คือลงแล้ว แต่ว่าคนผิวขาวแอบมีเคืองนิดนึง เห็นไหมลง Porcelain ก็ไม่ได้ว่าขาวมากนะ พอลงจริงๆแล้วพอดูแบบในมืออาจจะดูขาวเนาะ แต่ พอลงในมืออาจจะดูแบบขาวนะคะ แต่ลงหน้าก็มันหน้าผ่องอะลงแล้วหน้าผ่อง เพียงแค่มันไม่โกรธนะคะ finish เป็น natural อ่ะโอเค อ่ะอันนี้คือลงแล้ว นะฮะให้ feel นี้ ให้ feel นี้ ส่วนตัวชอบสี Porcelain มากนะ ลงแล้วหน้าผ่องนะส่วนคนผิวขาวกับเราอาจจะต้องไป test นะคะอาจจะต้องไป test เพราะว่า สีมัน น่าจะเข้มอยู่นะคะสำหรับคนผิวขาว อ่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้าครับ วันนี้ลิปใช้ของRare Beauty นะสี Kindness เนาะ นะฮะ เป็นสีที่ชอบมากนะฮะ ไป คือนี้ นะฮะ อ่ะ อันนี้นะฮะ สี Kindness ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ finish look ก็ประมาณนี้ นะคะ โอเค นะคะfinish look ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะคือแป้งเนี่ยเรา ต้องขอบอกเลยว่าสีที่ชอบก็คือ Porcelain นะคะ Porcelain เลย สีนี้เนี่ยลงแล้วมันก็จะแบบผ่องๆนะคะส่วนคนที่ผิวขาวกว่าเรานะประมาณ light to medium to light to fair นะอาจจะต้องคิดนิดนึงอาจจะต้องไปลองอาจจะต้องไปลองเนี่ยส่วนตัวเราชอบคือ สีของนางคือขาวสุดแล้ว Porcelain นะคะ นะ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ นะผ่องเนียนนะคะ finish เป็น natural นะคะเมื่อกี้ไม่ได้เติมแก้มเลยนะคะใช้ brush เขาแค่นั้นนะคะ ไม่ได้เติมเลยนะคะแล้วก็ลงแป้งทับก็จะให้ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะไปแล้วนะคะ หวังว่านะคะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะให้กับทุกๆคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า จะเป็นอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ก็โอเคนะ